นี่วันนี้พามารู้จักยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับพี่ๆนะอย่าง Toyota Fortuner นะครับ 4 Wheel Drive คันนี้ 2.4 นะครับผมรุ่น V ปี 2021 นะฮะพี่ๆดูนะฮะรถแรกเข้าสวยจัดๆนะครับสีขาวมุกมีคันเดียวที่เป็น 4x4 Sigma 4 แล้วได้หน้า Minor Change ไปแล้วด้วยนะครับสวยจริงๆ คันนี้บอกได้เลยว่าวันนี้พามารับชมแบบละเอียด รีวิวแบบละเอียดเช่นเคยเจาะลึกทุกซอกทุกมุมนะครับคันนี้ใครสนใจอยู่ 7 ที่นั่งรถครอบครัวขนาดใหญ่ออปชั่นแน่น ติดตามดูต่อในคลิปเต็มได้เลย ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับเซลล์หนวดทอโต้นะครับหรือว่าเซลล์ฟิล์มนั่นเองนะฮะ ใครที่ชอบรถกระบะรถครอบครัวนะครับผมบอกได้เลยว่าติดตามช่องนี้ไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมนำรถยักษ์ใหญ่นะฮะค่ายโตโยต้ามารีวิวให้พี่ๆคุณผู้ชมนะฮะได้รับชมก่อนใครนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพแรกรับแล้วสวยมากๆด้วย อย่างเจ้า Toyota Fortuner นะครับผม 2.4 รุ่น V Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับพี่ๆนะใครหารถครอบครัวแบบลุยไปได้ทุกที่ แล้วที่สำคัญเลยฟังก์ชันออปชันเยอะนะฮะได้ตัวโฉมหน้าใหม่ Minor Change นะครับคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอนนะฮะราคาป้ายแดงค่าตัวของพี่เขานะครับผมตอนอยู่ ศูนย์นะฮะ 1,589,000 บาทนะครับแต่พอมาอยู่ทอโต้ตอนนี้นะฮะเหลือเพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้นเอง พี่ๆประหยัดไป 500,000 กว่านะครับผมไม่ต้องไปจ่ายนะฮะพอเป็นมือ 2 ราคาดีมากๆนะครับสำหรับ Fortuner นะฮะใครที่หาตัวช็อปตัวจบอยู่นะครับหน้า All New นะฮะคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน เดี๋ยวผมนี้ผมพาไปดูรายละเอียดโครงสร้างตัวรถนะครับรีวิวแบบละเอียดนะฮะมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับหรือว่ามีตำหนิติเตียนตรงไหนไหมเนี่ยนะฮะวันนี้เดี๋ยวตามไปรับชมกันได้เลยนะครับคันนี้นะฮะสามารถที่จะฟรีดาวน์นะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะฮะแล้วก็ผ่อนเพียง งวดละนะฮะ 18,900 บาทตลอดยุสัญญานะครับถ้าพี่ๆสนใจนะฮะรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับไฟแนนซ์เกี่ยวกับเรทการผ่อนต่างๆทุกอย่างนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับมุมขวามือนะ064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทออโต้นะฮะยินดีให้บริการผมต้องบอกงี้ว่าโอ้โหคันนี้กิฟจริงๆสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ขัดสีสปานะครับพี่ๆแต่เดี๋ยวทางเรานะครับมีบริการขัดสีเคลือบให้อยู่แล้วนะฮะก่อนส่งมอบตัวรถเรามาดูสภาพแรกเข้ากันเลยดูรถนะครับดูตอนเข้ามานะฮะผมบอกได้เลยว่าดีที่สุดแล้วนะฮะเราจะรู้ได้เลยว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวสปาขัดสีให้เนี่ยบอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะสำหรับคันนี้ผมให้สภาพเนี่ย 95% เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูมั่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ก็อาจจะเบอร์นิดนึงนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเนี่ยตัวนี้นะฮะไม่แตกไม่มีร้าวนะฮะ แล้วดูพี่ๆเขาใช้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับแล้วก็ Daytime Running Light ที่เป็นเส้น LED แบบนี้มีมาให้นะฮะไฟ bi-beam LED เหมือนเคยนะฮะผมปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็เรื่องของกันชนรอยต่อตัวรถเนี่ยเราพาไปดูนะครับเรื่องโครงสร้างตัวรถนี่ต้องดูนะฮะแนบสนิทแบบนี้แล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับกันชนด้านหน้านะครับไร้ริ้วรอยนะครับพี่ๆนะไม่มีการชนการเฉี่ยวมาแต่อย่างใดอาจจะมีร่องรอยการถลอกตรงนี้มาบ้างนิดนิดหน่อยๆนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของรถมือ2อยู่แล้วนะฮะแต่ตรงนี้นะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับตรงไหนเป็นรอยตรงไหนสีผิดเพี้ยนไปนะครับผมเก็บให้อยู่แล้วนะฮะมันต้องมีบ้างนะครับพี่ๆนะสำหรับรถมือ2นะฮะเรื่องริ้วรอยพวกนี้นะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะอ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแบบนี้แล้วก็เซ็นเซอร์นะฮะแจ้งเตือนก่อนการชนเนี่ยเขาก็ติดมาให้เพิ่มนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยไฟเลี้ยวนะครับใช้เป็น LED แบบเส้นนะครับเขาจะอยู่มาอยู่ด้านล่างแล้วสำหรับโฉม Minor Change นะฮะ กระจังด้านหน้าดีไซน์ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมด้านข้างตัวนี้นะฮะคิ้วไฟหน้าแก๊ปคิ้วไฟหน้าตรงนี้เขาจะใช้เป็นวัสดุโครเมียมมาเลยนะครับส่วนกระจังด้านหน้าเนี่ยนะฮะใช้เป็นดำ piano black นะครับโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆแบบนี้กันชนนะครับโอ้โหกริปนะฮะคันนี้เลขทะเบียน1ขอไข่วแหวนนะครับ9748 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับผมนี่ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวเราดูเลยนะครับไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้าไฟเป็น bi-beam LED หมดแล้วนะครับพี่ๆนะ ฝากระโปรงเรามาดูกัน คันนี้นะครับเขาได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะสำหรับคันนี้นะสีสวยมากนะครับสีขาวเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าอมตะตลอดกาลนะฮะเป็นสีที่สวยจริงๆมองแล้วไม่มีเบื่อนะครับรอยต่อตัวรถหรือว่าซุ้มล้อหรือว่าตัวอะไรต่างๆนะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยค่อนข้างคมสวยครบรายละเอียดเนี่ยชัดเจนนะฮะพี่ๆดูได้เลยนะครับอาจจะมีด้านหน้านะตรงกันชนเนี่ยมีรอยถลอกมานิดๆหน่อยๆนะครับเป็นรอยดำๆมีแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้เท่านั้นเลยนะฮะ มันเป็นเหมือนว่าสะเก็ดหินนะฮะที่ขับมาโดนรถนะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้สีมันก็ถลอกมีบ้างนะครับแต่ตรงนี้ผมเก็บงานให้อยู่แล้วนะฮะรอยตรงรอยต่อรถนะครับด้านซ้ายและขวานะฮะไม่มีปัญหาไม่มีตำหนิใดๆนะครับแล้วสีเสมอกันทั้งคันนะครับพี่ๆนะสีต้องเสมอกันกันชนด้านหน้ากับแก้มเนี่ยนะฮะสีต้องไม่ผิดเพี้ยนกันนะครับตัวแม็กนะฮะยังไม่ได้มีการปรับสภาพหรือว่าขัดสปานะครับแต่แม็กเนี่ยไม่มีร่องรอยริ้วรอยการขูดเบียดขอบฟุตบาทมาเลยนะครับสังเกตดูนะแม็กขอบ18แล้วยางเนี่ยเปลี่ยนไปให้เป็นปี 2024 นะครับผมนี่ดอกยางร่องยางเนี่ยยังหนาลึกอยู่เลยนะครับพี่ๆนะเรามาดูนะครับตัวด้านในนะฮะซุ้มโช้คนะครับผมมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับพี่ๆนะ โช้คองโช้คอัพนะครับพวกนี้ใสกริบนะฮะเดี๋ยวสปาขัดสีใสสวยแน่นอนนะฮะแล้วตัวกระจกนะครับผมติดฟิล์มไปให้แล้วรอบคันด้วยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะฮะหรือว่ากระจกมองข้างหูช้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นปรับพับไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับสวยจริงๆนะฮะด้านข้างตัวรถเนี่ยผิวพรรณตำหนิเนี่ยแทบจะไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับคิ้วนะฮะที่เป็นสีโครเมียมด้วยเช่นเดียวกันนะครับบันไดเหยียบขึ้นนะฮะได้เป็นสีดำตัดสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของภายในกันหน่อยนะฮะ กุญแจคันนี้เขาใช้เป็น Smart Entry Keyless นะครับแล้วฟิล์มเนี่ยเขาใช้เป็นของลามิน่านะฮะเรามาดูกันนะครับผมซอกน็อตนะฮะเสา A นะครับตัวนี้ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะฮะสภาพเนี่ยยังกริบมากนะฮะเรื่องที่สำคัญนะครับเวลาผมพาดูรถหรือว่ารีวิวต่างๆเนี่ยนะฮะ อย่างแรกที่เราควรจะดูผมบอกทุกคลิปนะครับผมว่าเราต้องดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักนะครับรถจะดีรถจะสวยเนี่ยดูโครงสร้างเนี่ยรู้เลยใครที่ดูไม่เป็นนะครับวันนี้ผมจะมาพาดูเบื้องต้นให้นะฮะสำหรับ ดูเรื่องโครงสร้างรถเราดูน็อตนะฮะน็อตยึดเสา A นะครับเราต่อด้วยนี่เลยนะฮะกระดูกงูนะครับเม็ด spot นะฮะกระดูกงูเม็ด spot พวกนี้ต้องชัดเจนนะครับพี่ๆนะ spot เนี่ยต้องกลมสวยทุกเม็ดนะครับเรียงกันแบบนี้เท่านั้นนะฮะถ้านะครับเม็ด spot หายหรือว่าเม็ด spot เนี่ยไม่มีพี่ๆสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนี้นะครับมีการตัดแต่งโครงสร้างหรือว่าทำสีแก้มาแน่นอนนะครับโครงสร้างบิดเบี้ยวแล้วนะฮะอันนี้ คือสิ่งสำคัญที่ผมพาดูนะครับแล้วตัวแผงประตูเองเนี่ยปี 2021 เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าวัสดุใช้ดีมากนะครับ สีดำนะฮะใครที่ชอบภายในดำนะครับ อยากจะได้รถภายในดำโอ้โหคันนี้ตอบโจทย์ผมบอกเลยนะครับเดินด้ายสีขาวแบบนี้กระจกปรับพับไฟฟ้าออโต้แล้วเรามาดูตัวแผงประตูนะครับซีลยางด้านข้างเนี่ยต้องนิ่มๆเลยเล็บจิกไปเนี่ยต้องเป็นรอยเล็บนะครับยังนิ่มอยู่ยางรองประตูนะครับเม็ด spot เม็ดอาร์ตรงฝาประตูเนี่ยเราดูให้หมดนะฮะ scuff plate นะครับตรงพื้นเนี่ยนะฮะพี่ๆนะ ตรงพื้นเนี่ยก็บ่งบอกได้ว่ารถใช้งานมาหนักไหมนะครับตรงนี้ไม่มีริ้วรอยการขึ้นการลงเนี่ยไม่มีหนักมาเลยนะครับเบาะเนี่ยยังแน่นอยู่เลยเรามาดูซอกน็อตเสา B นะครับเมื่อกี้น็อตเสา A ตอนนี้น็อตเสา B นะครับเป็นน็อตยึดฝาประตูแผ่นหลังนะฮะต้องไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันพี่ๆสังเกตนะหัวน็อตจะมนแบบนี้เลยแล้วสีเนี่ยยังไม่หลุดไม่ล่อนนะครับทั้งในและนอกนะฮะเราดูถึง4จุดนะครับเขาจะมียึดมานะครับผมนี่น็อต8ตัวนะฮะ นี่1 2 3 4นะครับข้างล่าง1 2 3 4เป็น8นะครับน็อตกลอนประตูอีกนะฮะเราดูให้ละเอียดซื้อรถนะครับเสียเงินเป็นล้านเป็นแสนนะฮะผมบอกได้เลยดูเรื่องโครงสร้างดีกว่านะครับแต่ที่ทออโต้ผมบอกแค่นี้ว่าเรานะครับมีการการันตีคัดรถให้เกรด A สภาพสวยอยู่แล้วพี่ๆสบายใจได้เลยนะฮะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาเราไม่รับซื้อแน่นอนนะครับแล้วคันนี้ผมต้องบอกเลยว่า สภาพนี่กริบมากๆนะฮะเป็นรถหน่วยงานด้วยรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผมนี่ ข้อดีของรถหน่วยงานนะครับผมข้อดีของเขาคือนะฮะรถที่นะฮะหน่วยงานแบบนี้นะครับเขาจะมีการ service maintenance เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ ก็คือเขาบังคับเข้าศูนย์นะฮะกฎหมายเนี่ยบอกมาเลยนะครับทุกตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะฮะไปจนถึงแสนโลนะครับเขาจะเข้าศูนย์ตลอดใช้บริการของศูนย์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไหล่หรืออะไรเนี่ยใช้ของแท้หมดนะครับพี่ๆนะนี่เรามาดูกันนะครับเรื่องโครงสร้างต่อนะฮะ เนี่ยตัวสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับพี่ๆสังเกตนะฮะสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเราดึงดูให้หมดเลยนะครับ เนี่ยต้องไม่มีแบบ ต้องกลมสวยทุกเม็ดนะฮะหรือว่าถ้าเอามือรูปไปเนี่ยนะฮะตัวคมตรงเม็ดสปอตเนี่ยนะฮะต้องไม่มีคมนะต้องมนแบบนี้เลยนะฮะต้องไม่มีบาดมือนะครับอันนี้คือรถเดิมโครงสร้างเดิมนะฮะเรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่านะครับเบาะหนังนะฮะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้ 50-50 แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้นะครับขอแขวนเกี่ยวยึดรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง4กิโลมีมาให้2จุดนะครับตัวนะฮะ outlet charge 1จุดนะครับแล้วก็ปลั๊กนะครับที่เป็นปลั๊ก ไฟ220นะครับ1จุดนะฮะ220โวลต์นะครับ100วัตต์นะฮะแล้วก็แอร์ด้านหลังนะฮะมีช่องแอร์ด้านหลังปรับอุณหภูมิไฟนะครับผมเบาะเนี่ยมีที่วางแขนมาให้นะครับแล้วก็มีที่เก็บแก้วมาให้ด้วยนะครับสามารถปรับพับเก็บได้แบบนี้เลยนะฮะ ตัวเบาะเองนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะฮะรับรองคาร์ซีทมาให้แล้วนะฮะพี่ๆที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะฮะผมบอกได้เลยว่าตัวเบาะตัวนี้ก็ติดตั้งคาร์ซีทได้ตัวพื้นนะครับไม่มีเสื่อมสลายใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง นะครับระบบเบรกนะฮะใช้เป็นดิสเบรก ABS ทั้งหมด4ล้อนะครับทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะฮะกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีให้หมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมพี่ๆมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะฮะบังคับควบคุมนะฮะการ control เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะฮะเพราะเป็นรถปี 21 รถปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟังก์ชันออปชันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับยางเนี่ยเขาใช้ขนาด 265 นะครับทับ60 R18 นะฮะรีวิวแบบละเอียดเหมือนเช่นเคยนะฮะพี่ๆนะผมบอกได้เลยว่าดูกันไปยาวๆนะฮะรีวิวแบบนี้นะฮะไม่มีที่ไหนทำอีกแล้วนะฮะรีวิวแบบให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ๆที่สนใจอยู่นะครับผมไม่ควรปล่อยพลาดนะรถเข้าใหม่นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะ0648436587 แล้วเรามาดูนะครับตัว Minor Change โฉมปี 21 ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับไฟ LED นะฮะนี่ LED Full LED นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ LED หมดแล้วนะฮะและที่สำคัญกล้องถอยเซ็นเซอร์เนี่ยมีให้ถึง 4 จุดนะด้านหลังนะครับยางอะไหล่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงพื้นนะครับด้านใต้นะ เนี่ยยางอะไหล่แม่ยางอะไหล่นะครับโช้คอัพเพลาเดิมนะครับแล้วก็ท่อเดิมเลยนะฮะด้านล่างนะครับผมไม่เป็นสนิมแน่นอนรถปีใหม่นะครับพี่ๆนะ ไล่ฟงไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกนะครับคีบฉลาม shark fin อยู่ครบนะฮะตัวนี้เป็นตัวขับ4นะครับก็จะมีโลโก้ Sigma 4นะครับที่เป็นโลโก้ตัวขับ4ของ Fortuner นะฮะนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะมองไปไหนเนี่ยรู้เลยนะครับว่าคันนี้ 4x4 ท็อปสุดนะฮะพี่ๆนี่ขับไปไหนนี่แอคหล่อได้เลยนะฮะไปติดเท่ได้เลยนะครับแล้วดูด้านหลังนะฮะเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับแขวนได้แบบนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆนะฮะพี่ๆที่ไม่ได้ใช้งานเบาะแถว3ก็สามารถที่จะปรับพับแขวนแบบนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเอาออกให้นะฮะให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เอาลงนะฮะแล้วก็ ตัวเบาะเนี่ย ใช้งานได้ง่ายนะครับแถวทรงแถว2เนี่ยนะฮะ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะฮะที่เราต้องดึงออกมานะครับเป็นตัวล็อกนะฮะ ตัวเบาะนะครับ อ่ะมานะฮะ อึ๊บ นี่นะฮะต้องทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่าใช้มือเดียวเนาะพี่เนาะนะฮะนี่ด้านหลังนี่เป็นไงนะฮะเบาะแถว3นะฮะ ปรับพับได้เรียบนะครับหรือพี่ๆที่อยากจะใช้ของเนี่ยฮะใช้พื้นที่ในการเก็บของนะฮะก็สามารถปรับพับแขวนได้นะครับเรามาดูโครงสร้างกันด้านท้ายดีกว่านะฮะ นี่ตัวน็อตนะครับพี่ๆนะสังเกตนะครับโฟกัสหน่อยนะฮะตัวน็อตแก็บยึดไฟพวกนี้นะฮะต้องไม่มีรอยถอดรอยขยับไฟใช้เป็นของเดิมสแตนเล่นะครับโช้คอัพเดิมด้านหลังนะฮะโช้คอัพฝาท้ายแล้วก็ตัวรางน้ำนะครับน็อตยึดฝาท้ายเนี่ยเราต้องดูนะครับดูเหมือนน็อตเสา A เสา B เลยพี่ๆนะฮะ ตัวนี้นะฮะต้องไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับน็อตยึดฝาท้ายแล้วรางน้ำพวกนี้นะครับถ้ารถมีการชนมามีการ เกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยนะฮะรอยร่องรอยพวกนี้จะหายไปนะถ้าชนจากด้านหลัง นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นแกบเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับฝาท้ายปิดไฟฟ้านะฮะ มีกันหนีบมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะแต่ผม ขออนุญาตไม่ทดลองให้ดูแล้วกันนะฮะ มีกันหนีบมาให้ใช้งานได้จริงนะครับประมาณนี้เลยนะครับเราให้ดูรอบคันนะครับพี่ๆนะ สวยจัดนะครับ โครงคัสซีนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องดู เลขคัสซีนะครับผม ต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มแล้วดูใต้ท้องรถนะเลขคัสซีตัวคัสซีเองเนี่ยไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมมานะครับ ต้องไม่มีนะถ้ามีเนี่ยนะฮะโอ้โหเริ่มไม่ดีแล้วโครงสร้างเริ่มไม่ใช่แล้วนะฮะสันนิษฐานได้เลยนะฮะว่ารถเกิดอุบัติเหตุมานะครับพี่ๆท่านไหนนะครับผมอยากจะได้สุดหล่อคนนี้นะฮะผมบอกได้เลยประหยัดเงินไป 500,000 ไม่ต้องไปออกป้ายแดงพี่ๆนะครับได้ตัวท็อปขับ4ประหยัดไป 500,000 กว่านะฮะเอาอะไรมาไม่คุ้มนะครับแล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถได้อยู่ที่เครดิตพี่เลยนะฮะเครดิตเริ่มต้นเนี่ย 2.79 นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำสุดนะ 2.79 นะฮะขออภัยนะครับแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะฮะเนี่ยเราดูเดี๋ยวผมให้ดูน็อตดูโครงสร้างนะฮะทั้งสองฝั่ง นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปี นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยถูกมากๆนะฮะไม่ได้เยอะเลยหรือว่าพี่อยากจะใช้เงินออกรถนะครับอยากจะใช้เงินดาวเท่าไหร่นะฮะติดต่อมาได้เลย ขึ้นอยู่กับพี่เลยว่าจะใช้เงินดาวรถคันนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับออกรถง่ายนะครับออกได้ทุกอาชีพนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมพาไปนะครับพาไปจัดนะฮะบอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยากแน่นอนเอกสารใช้ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะฮะตัวออปชันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูออปชันนะครับกระจกเนี่ยเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ได้ทั้งหมด4บานมือเปิดเนี่ยได้เป็นสีโครเมียมเลยนะแล้วก็ central lock นะครับล็อกรถล็อกกระจกปรับพับกระจกหูช้างด้านข้างเนี่ยใช้เป็นจอยสติ๊กนะครับแบบควบคุมแบบนี้นะครับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วแล้วเบาะเนี่ยปรับพับได้8ทิศทางทรงเบาะนะครับปีกเบาะยังไม่มีล้มเลยพี่ๆนะฮะเดินด้ายสีดำแบบนี้เดินด้ายสีขาวขออภัยนะฮะ มาขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกุญแจนิดนึงนะครับ กุญแจนะครับใช้เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะฮะ นี่กุญแจ Smart Entry Keyless สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับที่รีโมทกุญแจนะฮะ เหยียบเบรกนะครับปุ่ม Push Start Engine Start เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่ก็สตาร์ทรถละแค่นี้นะครับ มานะฮะ หน้าจอ TFT เนี่ยก็จะขึ้นมาก่อนเลยนะครับหน้าจอสีตรงกลางนะครับสามารถปรับดูการตั้งค่าอะไรต่างๆได้หมดเลยนะฮะ บลูทูธนะครับตั้งค่านะครับความเร็วเท่าไหร่นะฮะเลขไมล์ 170,000 โลนะครับผมเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นี่ครับพี่ๆนะบอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลขไมล์ราคาดีสุดๆน้ำมันผมเติมให้แล้วครึ่งถังนะครับหน้าจอสีหน้าปัดเรือนไมล์เรืองแสงนะครับผมแบบนี้เลยไฟบอร์ดฐานะเกียร์นะครับหรือว่าจะเป็นพวงมาลัยเองเนี่ยใช้วัสดุ soft touch อย่างดีแล้วด้านบนเป็นไม้สีดำพี่ๆนะฮะเป็นลายไม้สีดำนะครับถ้าปี 18-19 เนี่ยจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลแต่ตัวปี 21 เนี่ยได้เป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว Paddle Shift นะครับผมมีมาให้ Cruise Control นะครับตัวนี้ก็ยัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องทางวางสายรับสายเนี่ยมีมาให้นะครับผมแจ้งเตือนก่อนการชนเราสามารถปิดได้นะครับผมเปิดได้ฝาท้ายตรงนี้เปิดได้นะครับมีที่เก็บแก้วมาให้นะฮะ มาถึงคอนโซลด้านหน้านะครับนี่วัสดุหุ้มหนังอย่างดีสีดำนะครับพี่ๆนะเป็นหนังหมดนะหุ้มหนังหมดเลยเนี่ยคอนโซลกลางนะครับหุ้มหนังมาสองข้างเนี่ยเป็นสีดำฝา cool box เนี่ยหุ้มหนังมานะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นแอร์นะครับช่องเก็บ cool box นะครับเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นแอร์เนาะแล้วก็สามารถเก็บความเย็นได้นะฮะคอนโซลกลางเป็นสีดำทุกอย่างแอร์แบ็ก7ใบนะฮะขออภัยนะฮะแอร์แบ็ก7ใบนะครับแล้วก็ตัว กระจกนะฮะ มีมาให้สำหรับคนขับนะครับแล้วก็ตัวกระจก มองหลังเนี่ยตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ที่เก็บวงเก็บแว่นนะครับไฟ LED ด้านบนนะฮะมีให้ครบนะครับพี่ๆนะ ฟังก์ชันออปชันเยอะจัดนะครับ หน้าจอกลาง 9 นิ้วนะครับพี่ๆ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับคันนี้นะสวยจริงๆนะฮะเครื่องเสียงดีด้วยลำโพง 8 ตำแหน่งนะครับผมโอ้โหเก็บเสียงดีต่างหากสำหรับ Fortuner ใครที่เป็นสาวก Fortuner เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า ลำโพงเนี่ยกระหึ่มแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีเสียงดังมารบกวนแน่นอนนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดี เซ็นเซอร์ถอยนะครับมีเสียงแจ้งเตือนมาให้พร้อมกับกล้องถอยนะครับมีเส้นบอกระยะมาแบบนี้นะครับเครื่องเสียงดีมากๆ Air Auto ไฟนะครับบอกสถานะ Air Bag ติดครบปกติ Air เป็น Air Auto นะครับหน้าจอดิจิตอลนะแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวขับ4นะครับผมก็จะมีเรื่องของปุ่มปรับนะฮะเวลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เราก็จะมีปุ่มปรับมา ขึ้นลงทางลาดชันหรือว่าออกตัวบนทางลาดชันเนี่ยมีมาให้นะครับผมนี่ปุ่มปรับ4คูณ4นะครับผมจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อก็ได้หรือว่าเป็นขับ4ก็ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนะฮะ outlet charge USB charge นะครับอันนี้มีฝาปิดมาให้ครบนะฮะ ที่วางแก้วที่เก็บแก้วนะครับคอนโซลด้านล่างตรงกลางนี้นะครับเป็นลายไม้สีดำนะครับพี่ๆนะสวยมากๆนะครับไว้เป็นที่เก็บกงเก็บแก้วได้มีฝาปิดมานะฮะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับผมอย่างดีเลยแล้วก็เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับมีเกียร์ต่ำนะครับสามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode ก็ยังคงมีให้นะครับการเลื่อนการถลายมีให้นะฮะผมพี่ๆเบรกมือแบบ manual นะครับ เบรกมือเนี่ยใช้ manual เนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีกว่าเบรกไฟฟ้าแน่นอนการดูแลการ service นี่ง่ายกว่านะฮะแล้วก็อะไหล่เนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับตัวนี้ที่วางแขนพักศอกนะครับหุ้มหนังบุนุ่มมาสีดำอย่างดีนะครับเอกสารคู่มืออยู่ครบคันนี้นะฮะ เอกสารคู่มือการใช้งานใครที่ใช้ไม่เป็นกลัวจะใช้ไม่เป็นนะครับมีคู่มือไปใช้ให้คู่มือไปให้ดูด้วยนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับผมรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานให้ดูแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะโดนแบนเอานะครับด้านหลังนี่นะฮะโอ้โหใสๆกริบๆแบบนี้พี่ๆ1,099,000โอ้โหฟรีดาวออกรถเพียงแค่ 18,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องห้องเครื่องนะครับ สวยจัดนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยขออภัยนิดหน่อยนะฮะพี่ๆนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้เลยอ่ะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับดีเซลนะฮะขนาดใหญ่เลยนะครับห้องเครื่องยังไม่ได้มีการขัดสปามาให้นะครับแต่เดี๋ยวผมขัดให้แน่นอนของลงของเหลวหัวตรงหัวเทียนอุปกรณ์สิ้นเปลืองผมดูแลให้หมดนะครับแบตเตอรี่ถ้าไฟอ่อนเนี่ยผมชาร์จให้แล้วก็เปลี่ยนให้ถ้ามันเก่าเกินไปนะครับแต่คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าใหม่มากพี่ๆดูสังเกตนะครับฝาเครื่อง นะฮะ ไม่มีรอยถอด หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝาเครื่องนะฮะไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ น้ำไม่ดงไม่ดันแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้ กรองอากาศนะครับ กระปุกเบรก ABS นะครับ อยู่ครบ แล้วดูตัวคานโครงสร้างนะครับ ปีกนกซ้ายขวานะครับ คานด้านหน้าพี่ๆสังเกตนะฮะ ไม่มีรอยถอดเลยนะฮะไม่มีรอยบิดเบี้ยว ไม่มีรอยชนรอยดัดนะฮะต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับพี่ๆเวลาจะดูรถมือสองนะฮะและตัวแผ่นเพจตรงนี้ก็สำคัญนะครับแผ่นเพจตรงนี้นะฮะต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มด้วยนะครับเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตยึดฝากระโปรงตัวนี้ไม่เคยถอด นะครับสปอตเม็ดอาร์คซีลยางนะครับแผ่นกันความร้อนต้องตึงแบบนี้เท่านั้นนะครับรูระบายอากาศนะฮะสปอตฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังไอ้พวกนี้ต้องมีครบนะครับพี่ๆนะถ้าไม่ครบเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะบอกเลยต้องสวยแบบนี้เท่านั้นนะฮะสภาพเหมือนออกป้ายแดงแต่พี่ๆประหยัดไปประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ มาได้เลยมาจัดได้จัดจองได้จองนะฮะ150 แรงม้าสำหรับเครื่อง 2.4 ลิตรคันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเซลล์หนวดทอโต้ 064-843-6587 นะครับใครอยากได้รายละเอียดเรทการผ่อนนะฮะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ